วันนี้เด็กๆจะมาเต้นโชว์กันค่ะ เพลงอะไรคะลูก
ไม่รอด
เพลงเมลอนเหรอคะอ่ะค่ะอันหนูชื่ออะไรคะน้องโบ อะไรงานตัวไหนคะหนึ่งน้องโบอะไรงานตัวไหนหนูชื่ออะไรคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อนะแม่
อันไอตัวเล็กชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ตัวเล็กชื่ออะไรคะลูก น้องเลิฟลี่ค่ะ อย่าเสียงดังค่ะลูกไหน เออสุดยอดค่ะลูก
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ เมาแล้วก็เกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ทำกูอะไรอีกไม่รู้เดี๋ยวเอาเหล้า
ป้าตุ๊กมองไม่เห็นอะ
วันร้อนแผลอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่ เมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย สู้เขาสิวันเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ถูกไปแล้ว
อ่ะโอ้ดูท่าจบเขา นี่ ถ้าจบเขาเป็นยังไง ลุกขึ้นไหมลูก <laughs> สุดยอด เอาต่อค่ะ ต่อค่ะ เพลงอะไรคะลูก ต่อค่ะ เอาต่อค่ะ
ยังจำไม่ได้
เอาต่อค่ะ ต่อเลยค่ะ
แฟนมึงขอ
เอาต่อเลยค่ะ จัดไปค่ะ เออ เดเออ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนเมื่อชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานก็โทรกลับมา เอา
เอา
แล้ววะเป็นเสียงคนอื่น
ว่าเป็นเสียง
นักร้องร้องสิคะเนี่ย นักร้องอ่ะ นักร้องก็ร้องสิคะเนี่ย ร้องเพลงให้พี่เต้นร้องเพลงให้พี่เต้น เอามองนะมองกล้องไหนมองกล้องไหนนักร้องมองกล้องไหนนักร้องมองกล้องไหนแน่
หลับหลับหลับ
นักร้องมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
มา
เลิฟลี่เอาเปรียบเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะเนี่ยเอาเปรียบเพื่อนเพื่อนนะเนี่ย ไหนบอกว่าจะออกกำลังกายคะ
แล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจเปล่า
เข้าใจหรือเปล่า
รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น
เราทำใจเป็นอะไร
รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานก็โทรกลับมา
ไม่หนา
เอา
เอา
แล้วไม่เป็นเสียงคนอื่น
ว่า เป็นเสียงคนอื่น
จากที่แทบล้มทั้งยืน
จากเธอ
เมื่อเขาพูดมา
เพื่อเขา
ขอโทษนะครับ แฟนมึงขอพัก พักพักพักแฟนมึงขอพัก พักพักพักตอนนี้เสื่องหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนมึงมันนอก
น่ะน่ะน่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้หางเครื่องทางนี้นักร้อง
ไปเคลียร์กัน แฟนมึงขอพัก พักพักพักแฟนมึงขอพัก พักพักพักตอนนี้เสื่องหลับ หลับหลับหลับ
เรื่องเลย ไอ้หนุ่มมันนก นกนกนกแหกนกจะตอก ตอกตอกตอกติมารักหอ ค่อยไปเขี่ยกัน
ไปเลิฟไปท่าจบกับเขาหน่อยสิลูกเลิฟไปท่าจบกับเขาหน่อย
ลูกค้ามา
ยายโบ ย่าโบ จบแล้วเหรอคะลูก เร็ว มาเออ มาลิขึ้นเต้นสิลูก ถอยไปข้างหลังเลย เออ
เริ่มใหม่ เริ่ม
ทำไมอ่ะ
คือเปิดถอยหลังแล้วไม่เต้น
ทำไมอ่ะเป็นอะไรลูก
แล้ว
อ้าวไป
หรือ
ไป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 เต้นต่อไปเต้นต่อยังไม่จบไปเต้นต่อ เอาพี่บาลีไม่ขึ้นเต้นกับเขาอะลูก ไปดิไปเต้นกับพี่ เต้นกับพี่โบ ดูโบเต้นสิแล้วหนูก็เต้นตามโบเห็นไหมโบเต้นเห็นไหมผิวไหมผิวไหม จะได้ผอมๆไงลูก มะลิ มะลิ ผ้า เอาไปเต้นกับเขานู่นน่ะ ไปเร็วๆ เจดีเปิดเพลงเพราะๆนะเจดีอ่ะ มาไปดิไปดิ เกิดอะไรขึ้นดูทำหน้าอะดูทำหน้าอะดูทำหน้า ดูท่านั่ง เธอ เธอดูท่านั่งเธอ เธอดูท่านั่งเธอแต่ละคน เธอดูท่านั่งเธอแต่ละคน ดู ดูอีกทางนู้น ดูทางนู้น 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 ดูทางนู้นคันเนี้ย แน่ โอ้ยพริ้ว สุดยอด อืม สุดยอดอะ โบเต้นสวยมากอะ โบเต้นสวยมากเลยค่ะ น้อยสวยงามค่ะ นี่เลยเอ้ย เอาวุ้นใหญ่เลยเอาวุ้นใหญ่เลย อืมโบถึงได้ผอมไง
มาคบกับพี่ก็ได้นะพี่ไม่โหดขอรับประกันว่าจะไม่ทำให้เสียใจ
ขยับไปขยับไปขยับไป เออ นั่นแหละ ไม่เอาเมลอน
ไม่แล้วนะไปแล้ว
เอาเหรอ
อิกกี้ปะล่ะเลิฟอิกกี้เป็นสกอยอ่ะ
เออ
แต่สนุกนะพี่ไม่เคยเต้น
เออ
เลิฟทำไมไม่เอาอ่ะเธอสนุกจะตาย
เอาเพลงอะไร
เอาเพลงอะไร
อ่ะ
เมลอนอ่ะเอ้ยพูดผิด
เอาเร็วๆ เอาเร็วๆเลือกเพลงดีๆเลือกเพลงดีๆหนูจะเอาเพลงอะไรคะ
อิกกี้มันเป็นสกอยอิกกี้มันเป็นสกอย
เอาเร็วๆดีเจ ดีเจเร็วๆค่ะ <laughs> เจดีอ่ะเร็วๆค่ะเจดีอ่ะ
เร็ว
เอาเจดีอ่ะเร็วๆหน่อยเพื่อนเพื่อนรอ
ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวเอาใหม่ แต่ต้องไปเปิดตรงนู้นก่อนว่าเราจะเอาตรงไหน
เอาใหม่ เออเจดีเปิดเพลงยัง
เดิน
เอามามา เออนี่
มาซอยปี
อืมอืม
เลิฟเอาแบบนานๆเลิฟเอาแบบสั้นอะ เราพูดไปเลยว่าเพลงปูนิบอีปีแค่นี้
เออเอาเร็วๆเร็วๆเนี่ยไม่ได้หยุดนะเนี่ย ยาวเลย เอาเร็วๆเดเจดีเจดีเร็วๆหน่อยค่ะ
มาเดี๋ยวพี่พูด เพลงปูนิบอีปี
เจดีเร็วๆหน่อยค่ะ
เริ่ม
เพลงปูหนีบอีปิ
อีปี
<laughs> เอาดีๆดีๆเร็วๆ อ่ะ
ไป
อ่ะ เธอ ทำไมมันมีเสียงเพลงเสียงอะไรด้วยอ่ะ
แล้วออกเพลงอื่นปะ
<laughs>
ไม่ใช่